การขอหนังสือรับรองสำหรับเจ้าหน้าที่ส่วนงาน เข้าไปที่เว็บไซต์ hr.mis.cmu.ac.th แล้วเข้าระบบด้วยอีเมลมหาวิทยาลัย เลื่อนไปด้านล่าง ค้นหาเมนู จัดการหนังสือรับรอง การจัดการหนังสือรับรอง เป็นการแสดงรายการยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองผ่านระบบ ซึ่งรายการที่แสดงจะขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับ โดยเจ้าหน้าที่ส่วนงานสามารถออกหนังสือรับรองภาษาไทยสำหรับบุคลากรที่เป็นสายวิชาการและปฏิบัติการ และไม่ใช่หัวหน้าส่วนงาน นอกเหนือจากนั้นจะออกโดยกองบริหารงานบุคคล เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบและเลือกค้นหาตามเงื่อนไขต่างๆได้ เมื่อมีผู้ยื่นคำร้องเข้ามาในระบบ ให้กดปุ่มดูข้อมูล เพื่อแสดงรายละเอียดข้อมูลการขอนั้นๆแบบละเอียด โดยแสดงข้อมูลส่วนตัว เหตุผลการขอ ภาษา และจำนวนฉบับ สถานะการจัดทำ และกดปุ่มยอมรับคำขอ เมื่อเจ้าหน้าที่กดยอมรับคำขอแล้ว สถานะการจัดทำจะเปลี่ยนเป็นขั้นตอนต่อไป ตามไทม์ไลน์ของกระบวนการ พร้อมกับแสดงปุ่ม Import File เพื่อใช้สำหรับแนบเอกสารหนังสือรับรองที่สมบูรณ์แล้ว และกดปุ่ม Preview สำหรับเจ้าหน้าที่ Preview เพื่อดูรูปแบบฟอร์มตัวอย่าง เมื่อเข้าสู่หน้า Preview ระบบจะแสดงตัวอย่างรูปแบบคำขอตามเทมเพลตของหนังสือรับรอง ตรวจสอบข้อความในหนังสือรับรอง หากพบว่าผิดพลาด สามารถแก้ไขข้อมูลได้ เจ้าหน้าที่สามารถกรอกทางด้านซ้ายมือ แล้ว Preview ดูรูปแบบเอกสารได้ทันทีทางด้านขวามือ สามารถกรอกข้อความเพื่อเตือนความจำไว้ที่โน้ต โดยข้อความจะไม่แสดงภายในเอกสารใบรับรอง เมื่อตรวจสอบข้อความ และแก้ไขข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก และกดปุ่ม Export เพื่อดาวน์โหลดเอกสารออกจากระบบเป็นไฟล์ Word สำหรับพิมพ์ และกดปุ่มกลับเพื่อไปยังหน้ารายละเอียด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เสนอลงนามเอกสารนอกระบบ เมื่อเอกสารลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม จัดทำสำเร็จ ระบบจะส่งอีเมลไปยังผู้ยื่นคำร้อง เพื่อแสดงสถานะการจัดทำเรียบร้อย และให้มารับด้วยตัวเอง เมื่อผู้ยื่นคำร้องมารับเอกสารแล้ว ให้กดปุ่ม รับหนังสือรับรองแล้ว สถานะการจัดทำจะเปลี่ยนเป็นรับหนังสือรับรอง และจบกระบวนการ